นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะที่ทรัมป์ออกมาประกาศว่าลือขึ้นมาอั๊วขึ้นกลับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์รับรองกระทบคนไทยเต็มๆเขาพูดกันหนาหูแล้วว่านี่ไม่ใช่แค่สงครามการค้า แต่คือการจัดระเบียบโลกใหม่ ประกาศแบบนี้ประกาศสงครามชัดๆคำถามคือจีนจะมีทางออกในเรื่องนี้ยังไงเหล่านักวิเคราะห์ระดับพระกาฬออกมาพูดบอกว่า
It's more beautiful than love.
ตอนนี้มีสามทางเลือกให้
It's more beautiful than anything.
เจ็กสีเลือกอย่าง แรกคือเจ็ก
It's the most beautiful word.
สีต้องถอย ซึ่งเจ็กสีนะจะถอยการเป็นมหาอำนาจโลกเหมือนกัน คนอย่างเจ็กสีจะยอมเสียฟอร์มแล้วถอยข้อที่หนึ่งจะเป็นไปได้หรอ ถ้าจะไม่แคร์อเมริกาขนาดนั้นเศรษฐกิจตัวเองจะอยู่ได้เจ็กสีต้องลดค่าเงินหยวน การจะลดค่าเงินหยวนมา ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะกระทบนักลงทุนสุดๆ ถ้าความเชื่อมั่นหายมันอาจจะกลายมาเป็นวิกฤตการเงินเหมือนที่ผ่านมาก็ได้ วิธีการหนึ่งของเจ็กสีที่จะน่ากลัวมากก็คือการยึดไต้หวันที่เขาเริ่มพูดกันหนาหูแล้วเนี่ยแล้วถ้าใครอยากรู้ประเด็นลึกๆของไพ่ไม้ตายเรื่องไต้หวันของจีนเนี่ยนะเม้นมาบอกไว้ได้เลย เพราะว่ามันจะยาวมากมันต้องเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ทุกสื่อในโลกเขาให้ความสำคัญแล้วจับตาเรื่องนี้ มันน่าขนลุกพวกเธอคิดว่าไง